ดวงคนวันพุธเดือนมกราคมปีหกแปดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูด้วยไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวนะครับ งานธุรกิจ คนวันพุธ มกราคม สามใบนี้ คือคำพยากรณ์ งานโอกาสเข้ามาแบบงงๆนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ยิ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องบุญกุศลหรือผลแห่งการอธิษฐานที่เราทำบุญก็ยิ่งออกมาเป็นแบบเราไม่สงสัยว่าเราขอไว้ แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของต่างประเทศถ้าทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศสำหรับคนวันพุธ นะครับก็กลายเป็นผลิดอกออกผลดีในช่วงเดือนมกรา เรียกว่างานใหญ่โอกาสดีพลิกชีวิตก็ได้เนาะ ทีนี้ ถัดมานะครับ ความรักความสัมพันธ์คนใกล้ชิด ที่ทำงานที่บ้านจะเป็นแบบไหน เรามาดูสามใบนี้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอยู่ดีมีสุขถึงแม้ว่าจะไม่ถึงกับหวานโรแมนติกแต่ตื่นมาก็ยิ้มให้กันได้ทักทายสั้นๆแต่ความสัมพันธ์ยังดีทั้งที่ทำงานทั้งที่บ้าน หรือกับคนรักนะครับถือว่าดีเรื่องความสัมพันธ์
ผมชื่อฮานะครับชัยการ ฮะ ทำงานเกี่ยวกับ graphic design ครับออกแบบ ผมป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษครับรักษามาตอนนี้ก็ประมาณสิบสี่ปีแล้วก็จริงๆอาการแรกเริ่มก็คือเกิดจากความเครียดแล้วเราก็ไม่ค่อยกินข้าวเช้าครับตอนเด็กๆมันก็เลยทำให้เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษขึ้นมาก็มีเหนื่อยง่ายใจสั่นแล้วก็น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วครับอันนี้ก็คุณแม่ก็พาไปตรวจก็เลยพบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษก็รักษาต่อเนื่องมาจนณปัจจุบันครับช่วงแรกก็คือกินยาไทรอยด์ตามที่คุณหมอเขากำหนดแล้วก็ถ้าเกิดว่าผลเลือดดีก็จะได้หยุดยาแต่ว่าคนที่หยุดยาแล้วจะหายจากโรคไทรอยด์มีโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไม่ได้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มนั้นก็เลยรักษาด้วยยาต่อจริงๆเริ่มกินอาหารเสริมของอาจารย์นะครับช่วงเดือนมิถุนาครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราเราดื้อด้วยเราไม่ได้แบบตั้งใจที่จะกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็กินของอาจารย์หนึ่งเม็ดปรากฏว่าผลเลือดอ่ะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆจากที่ผ่านมาในช่วงก็คือผลเลือดมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวสูงบ้างเดี๋ยวต่ำบ้างก็คือยังคุมคุมไม่ได้พอเรากินไปแค่หนึ่งเม็ดแล้วเราตรวจปุ๊บปรากฏว่ามันมัน มันดีขึ้นผลเลือดมันลงทุกอย่างลงค่าทุกอย่างลงฮอร์โมนเริ่มสมดุลขึ้นคุณหมอก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงทีนี้อาจารย์ก็เหมือนแล้วว่าอืมเราลองกินสองเม็ดดูเต็มๆดูไหมก็ตอนเช้าก็เป็นก่อนอาหารตอนเย็นก็ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็กินประมาณสามอาทิตย์ก่อนไปตรวจไทรอยด์พอไปตรวจเสร็จก็ได้รับข่าวดีครับไทรอยด์เราดีขึ้นมากเลยทั้งๆที่เหมือนกับตัวผมเองอะทำกิจกรรมที่มันสวนกับการรักษาครับคือนอนดึกไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะหายช้าแต่พอเราได้อาหารเสริมอะครับเราก็ดีขึ้นจนตอนนี้ได้รับข่าวดีก็คือได้หยุดยาไทรอยด์แล้วคือไม่ต้องกินยาก็ดีใจมากครับเพราะว่าเราก็เหมือน ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปไม่มีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณอาจารย์มากจริงๆครับที่แนะนำอาหารเสริมตัวนี้ให้กิน
เอาละการเงินแล้วก็เรื่องโชคลาภมีหรือเปล่าสำหรับคนวันพุธมกราคมปีหกแปดลองมาดูซิเป็นแบบไหน ปิ้งประมาณนี้ครับ วันวันพุธนะครับเรื่องของเงินหรือโชค เรื่องโชคตัดทิ้งไปได้เลย มันปรากฏเรื่องของแรงกดดัน ภาระหน้าที่ที่ทำให้เราจะต้องแบกรับหรือเป็นคนจ่ายอาจจะ อยู่ในจุดที่ ต้องจ่ายแทนพ่อแม่พี่น้องคนรอบข้าง เพราะว่า ภาระการเงินหรือปัญหาเนี่ยเข้ามาที่เรา สำหรับใครที่เตรียมบุญกุศลไม่ดีอธิษฐานจิตดีๆเปลี่ยนหนักให้เป็นเบาได้นะครับเพราะว่าการดูเรื่องของพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยเพื่อให้เราอธิษฐานจิตและนำบุญมาใช้แก้สถานการณ์ ถ้าใครปฏิบัติอยู่แล้วยกคงเข้าใจถ้าใครยังไม่รู้ผมแนะนำสวดมนต์พลิกชีวิตบทสอนเจ้ากรรมนายเวรนะครับเอาละทั้งหมดนี้คือ ดวงชะตาของคนวันพุธมกราคมสองห้าหกแปดครับ